ฮัลโหลสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงคนเดิมเพิ่มเติมความน่ารักนะครับผมกับช่องไม่ไหวบอกไหว Channel โอเคสำหรับวันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่หน้าเว็บ Sand ยี่สิบสี่ H นะครับกับเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย PG นะเพื่อนๆเกม supermarket spree ครับติดอกติดใจเกมใหม่ครับผมทุ่มทุนเลยครับ ห้าหมื่น เอาไปเมื่อกี้เล่นตา สองพัน ตายกูตายสนิท ขอเล่นตาละพันเดียวพอ อ่ะไปสามสิบตาครับ supermarket spree ครับมาสี่ร้อยเปิดมาแรกเปิดแรกมามึงให้กูแล้วแต่ว่าให้ไม่เยอะนะครับ คูณเอาคูณมาไหมคูณเข้าไหมคูณเข้าไหม เฮียคูณไม่เข้า คิดการใหญ่ใจต้องใหญ่ครับผม เข้าเข้าแล้วแม่งเข้าครับผมมา เอาไปดีเว้ยตาละพันแม่งได้ไหม มาคูณสิบครับไป สามพันแล้ว มา มา เยี่ย มาครับผมมามึงเล่นกับใครมึงเล่นกับใครกูถามแค่นี้ว่ามึงเล่นกับใครอ้าว อ้าว อ้าวมาอีกดี แตกแล้วจบเลยครับแตกแล้วจบเลยครับ โอ้โหมาอีกฟรีครับฟรีมาอีกห้าครับผมแม่งมามึงมามึงมา มึงเล่นกับใครบอกแล้วใครไม่ไหวกูไหวครับน้องไหวครับใครไม่ไหวกูน้องไหวครับเอา ให้มันรู้ไปดีเอา เอาดีเอามามึงมามึงมาห้าหมื่นได้แสนหนึ่งเอาดีเอา เอาดี มาครับมา คูณไปอีกให้กูอีกเจ็ดหมื่นหกครับผม แสนแตกไหมแสนจะแตกไหมเอาดีแสนจะแตกไหมแสนแตกให้กูไหมแสนแตกแสนจะแตกให้กูไหมแสนจะแตกให้กูไหมมึงจัดมาจัดมาจัดมาอีก จัดมาอีก เหี้ยจัดมาอีก เอาดี เอามา ไอ้เหี้ยแสนแตกครับผมโอ้ย โอ้ยแสนแตกครับผมไม่พูดมากครับเจ็บคอครับกูพอครับหยุดก่อนครับผม หยุดก่อนหยุดก่อนมึงคูณมาให้กูคูณมาให้อีกคูณมาคูณมาอีกมาจัดมาเอากูเอามาติดใจมาแม่งเลือดกูร้อนครับผมเลือดกูร้อนครับมา คูณให้กูไหม คูณให้มาอีกมามามา ถ้ากูเสียตานี้กูไม่เล่นอ่ะ อ่าโอเคมึงเคลื่อนโอ้ยสะใจโว้ย แม่งกูลงทุนห้าหมื่น ได้มาแสนหนึ่ง โอ้ยขอบคุณครับ ว้าว โอเคครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวชมคลิปต่อไปนะครับคือบอกเลยว่าตาเนี้ยน้องไหวบอกแล้วว่าคือคิดอยู่ในใจแล้วอ่ะอืมกูขอทุ่มทุนสร้างแม่ง โอเคครับสวัสดีครับผมพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ